นี่คือจักรเย็บผ้าอเนกประสงค์ แบบพกพาตัวเล็กกระทัดรัด เย็บได้ถึง 38 วิธีเย็บทุกคน รับประกัน 12 เดือน อย่างนี้น่ารักอย่างนี้เลยทุกคนนี่แข็งแรงนะ ไม่ใช่ดูก้องแก๊งก้องแก๊งเหมือนบางอันบางเจ้าบางแบรนด์มันจะดูก้องแก๊งใช่ไหมอันนี้โอเคเลย แล้วดูสภาพไม่ใช่ของใหม่นะใช้มา2 ปีแล้วทุกคน ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมมีติดไว้มันอุ่นใจชอบก็เลยลองซื้อมาดูไม่มีพื้นฐานไม่เป็นซื้อมาแล้วก็มาศึกษาเลยโดยตัวเองเลย แล้วรู้สึกโอเคก็เลยอยากจะแบ่งปันรีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าพูดถึงคุณภาพฟังก์ชัน กับราคาเทียบกันถือว่าโอเคนะ ถ้าผมเย็บได้ทุกคนก็เย็บได้ถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ว่าผมไม่มีพื้นฐานเหมือนกันไม่รู้ไม่เคยเลยเพียงแต่ว่าแรงบันดาลใจคือทำงาน กระโดดขึ้นกระโดดลงเนาะ แล้วกางเกงมันเป้าขาด เอาไปเย็บร้านอ่ะแค่นี้เอง80 บาทก็เลยเกิดแรงใจว่าถ้าเรามีจักรเอง เล็กๆปิ๊กนิกกระทัดรัดเอาไว้ใช้มันจะสะดวกกว่าไหมจะประหยัดกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ตัวนี้มาใช้จนถึงทุกวันเนี้ยถือว่าโอเค38ลายเย็บ โหมด ส่วนวิธีใช้เดี๋ยวจะบอก นี่ นะเดินหน้าถอยหลัง นี่ สุดยอดแนะนำเลยนี่ ดูนะ คน นี่ถ้าใส่ไปแบบนี้ใช่ไหม ขากางเกงสอดเข้านี่ได้เลยเนี่ยแล้วก็เย็บเป็นวงกลมหมุนไปเลยเจ๊กได้เลยเนี่ย คือถ้าไม่ชอบนะถอดออกได้อย่างนี้เลย เห็นไหมเจ๋งมากทุกคน แต่ถ้าเราต้องการพื้นที่แนวกว้างเพื่อเย็บผ้าผืนใช่ไหม เราก็เอานี้มาใส่ได้เขาจะมีล็อกอยู่ดีนะทุกคน เห็นไหม เขาจะมีล็อกอยู่เราแค่ใส่ในตรงล็อกเฉยๆไม่ยากถ้าถือมันก็จะนี่งงๆนะใส่ปั๊บ เห็นไหมเพิ่มพื้นที่การเย็บแบบนี้เลย น้องยังมีตัวเลขบอกด้วยนะทุกคนดู ตัวเลขบอกด้วยนะว่ากี่เซนกี่เซนอะไรยังไงแนวบอกแนวบอกระยะบอกอะไรตรงนี้ก็มีเห็นปะ เจ๋งๆแบบนี้เลย นี่เราจะใส่ข้างหลังอย่างนี้ก็ได้ นี่ใส่ข้างหลังอย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อให้ตรงนี้มีพื้นที่แล้วแต่ความสะดวกเราจะเย็บงานแบบไหนเนาะ นี่ ฐานนี่ก็ไม่ใช่ อย่างดีนะจับด้านนี้นะคนปั๊บ เปิดได้อีก เก็บเข็มนี่มีช่องให้เก็บเข็มเก็บอุปกรณ์เก็บกระสวยเล็ก ได้ ดันกลับเข้ามาเหมือนเดิมเลย ตัวนี้เป็นตัวปรับนะ บังคับเข็มขึ้นลงขึ้นลงนะส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวจะมาสอนกันแล้วกันเดี๋ยวจะมาอธิบายละเอียดนี้กันคลิปมันจะยาวเนาะเบื้องต้นรีวิวตัวนี้ก่อนเลย กระทัดรัดทุกคน เห็นไหมมีหูยกให้นะ มีหูยก ไม่ได้กองแกงนะทุกคนนี่วิธีการร้อยได้มีบอกหมดนะนี่ วิธีการเย็บ ขีด จบ สวยงาม แนะนำเลย